สวัสดีครับท่านนักลงทุนทุกท่านนะครับ วันจันทร์ที่ สิบเก้า ธันวาคม สองห้าหกห้า วันนี้ฝ่ายวิจัย เค จี ไอ ประเมิน SET Index View ยังเป็น sideway down ต่อนะครับ หลังจากเมื่อวันศุกร์ตลาดหุ้นไทยปิดลบเล็กน้อยนะครับ ตามความกังวลต่อเนื่องต่อการชะลอตัวของตัวเลขเศรษฐกิจหลักๆของโลกนะครับ แต่ว่า fund flow เนี่ยกลับมาดีขึ้นนะครับเป็น net buy ประมาณ สองพันสามร้อย ล้านนะครับ ผนวกกับแรงซื้อกลับในหุ้นธีม Domestic Play ส่งผลให้ SET Index ยังคงแข็งแกร่งนะครับ ลบน้อยกว่าตลาดหุ้นในภูมิภาคพอสมควรนะครับ สำหรับในวันนี้ภาพรวมตลาดหุ้นเอเชียเปิดมายังเป็น sideway down เช่นกันนะครับ หลังจากสหรัฐเนี่ยตลาดหุ้นลงนะครับและเมื่อวันศุกร์หลังจากที่ตัวดัชนี Composite พี เอ็ม ไอ ตัว Flash เดือนพฤศจิกายนเนี่ยต่ำกว่าที่ consensus คาด ตัวเลขยอดค้าปลีกของอังกฤษก็ต่ำกว่าที่ consensus คาดนะครับ ตัวเลขเศรษฐกิจของประเทศหลักๆซึ่งยังชะลอตัว น่าจะยังทำให้ความอึมครึมในเรื่องของเศรษฐกิจโลกเนี่ยกดดันสินทรัพย์เสี่ยงต่อเนื่องในสัปดาห์นี้นะครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งในสัปดาห์นี้เป็นสัปดาห์ที่สหรัฐเนี่ยจะมีการรายงานตัวเลขเศรษฐกิจในภาคอสังหาริมทรัพย์นะครับ ซึ่งเป็นภาคส่วนที่ทีมเอ่อ Econ ของ เค จี ไอ เนี่ยมองว่าจะอ่อนแอต่อเนื่องนะครับ เพราะฉะนั้นน่าจะยังเป็น sentiment เชิงลบอยู่นะครับ สำหรับปัจจัยภายในประเทศนะครับ นักวิเคราะห์ส่วนใหญ่คาดว่าในสัปดาห์นี้ภาครัฐเนี่ยจะต้องมีการประกาศมาตรการช็อปดีมีคืนมาตรการท่องเที่ยวละนะครับ ซึ่งน่าจะเป็นปัจจัยช่วยหนุนแนวโน้มการใช้จ่ายบริโภคภายในประเทศในช่วงต้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ ทั้งนี้ด้วยแนวโน้มเศรษฐกิจไทยที่ยังฟื้นตัวต่อเนื่องสวนกระแสโลกนะครับ แล้วก็ตัวช่วยจาก bond yield ที่ลดลงเนี่ย ภาพโดยรวมแล้วเรายังเชื่อว่าดัชนี SET Index ไม่น่าจะปรับตัวลดลงไปต่ำกว่าระดับ หนึ่งพันหกร้อย นะครับ การปรับฐานในช่วงนี้เนี่ย ยังคงมองเป็นจังหวะในการเข้าสะสมสำหรับตลาดหุ้นไทยนะครับ ในส่วนของตัว หุ้นเก็งกำไรในวันนี้เนี่ยแนะนำตัว Tisco นะครับ ตัว จี พี เอส ซี แล้วก็ตัว ดับเบิลยู เอช เอ นะครับ ตัว Tisco แนวรับ เก้าสิบแปดจุดห้า แนวต้าน หนึ่งร้อยถึงหนึ่งร้อยสอง นะครับ ถ้าผ่านไปได้มีโอกาสทดสอบแนวต้านถัดไป หนึ่งหก หนึ่งร้อยเจ็ด Stop Loss เก้าสิบเจ็ดจุดเจ็ดห้า นะครับ ในส่วนของ Sentiment บวกเนี่ยน่าจะมาจากยอดขายรถยนต์ที่กลับมาฟื้นตัวแรงนะครับ โดยเฉพาะกระแสรถยนต์ไฟฟ้า รวมทั้งสินเชื่อธุรกิจที่ฟื้นตัวตั้งแต่ไตรมาสที่สามตามภาพรวมเศรษฐกิจในประเทศนะครับ ดีเวเดนยิวค่อนข้างน่าสนใจนะครับ จ่ายปันผลค่าปีนี้หุ้นละ เจ็ดจุดห้า นะครับ ยิว เจ็ดจุดหกเปอร์เซ็นต์ จี พี เอส ซี นะครับ ต่อเนื่องจากวันศุกร์แนวรับ เจ็ดสิบสอง แนวต้าน เจ็ดสิบห้าจุดห้า ถ้าผ่านไปได้มีโอกาสทดสอบแนวต้านถัดไป เจ็ดสิบแปด บาทนะครับ แล้วก็ stop loss เจ็ดสิบ บาท ดับเบิลยู เอช เอ นะครับ ต่อเนื่องเช่นกันแนวรับ สามจุดแปดแปด แนวต้าน สามจุดเก้าแปด ถ้าผ่านไปได้มีโอกาสทดสอบแนวต้านถัดไป สี่จุดศูนย์หก ถึง สี่จุดสองสี่ แล้วก็ stop loss สามจุดเจ็ดแปด นะครับ สำหรับบทวิเคราะห์ตามปัจจัยพื้นฐานในวันนี้เป็นหุ้นกลุ่ม Finance นะครับ ตัว อี ออน เรามีการ downgrade ราคาเป้าหมายลงจาก สองร้อยสิบหก เป็น หนึ่งร้อยแปดสิบสี่ บาท แล้วก็ปรับลดคำแนะนำจากซื้อเป็นถือนะครับ คาดว่าผลประกอบการไตรมาสสามของเขานะครับ น่าจะยังโตดีอยู่เยือนเยีย คิว ออน คิว นะครับ แต่ว่าด้วยแนวโน้มหนี้เสียที่น่าจะยังไม่ลง มีแนวโน้มเพิ่มขึ้นไปอีกพักหนึ่งนะครับ เพื่อ Conservative เนี่ย ฝ่ายวิจัยจะมีการ derate ตัว พี อี Multiple แล้วก็ Earning ลงเล็กน้อยนะครับ ก็คำแนะนำใหม่เป็นถือสำหรับตัวของ อี ออน นะครับ สำหรับกลยุทธ์ลงทุนตราสารอนุพันธ์นะครับ นักกลยุทธ์มองภาพ Set Index เซ็ต ห้าสิบ Index Future เป็น Sideway Down นะครับ ยังคงมีความกังวลในเรื่องของในนโยบายการเงินของเฟดอยู่บ้างนะครับ รวมทั้งในประเด็นของตัวเลขเศรษฐกิจ ซึ่งปรับตัวต่ำกว่าที่ตลาดคาดการณ์นะครับ สำหรับแนวโน้มในคืนวันอังคารให้ติดตามตัวเลขจำนวนใบอนุญาตก่อสร้างนะครับ ซึ่งตลาดคาดไว้ที่ หนึ่งจุดสี่เจ็ด ล้านตำแหน่งนะครับ Overall Trading Strategy วันนี้ยังมีการเปิดลองนะครับ เอส ห้าสิบ แซด ยี่สิบสอง เก้าเจ็ดห้า ระดับปิดสถานะ เก้าแปดศูนย์ เก้าแปดห้า และจุด Stop Loss เก้าเจ็ดศูนย์ สวัสดีครับ